สวัสดีค่ะ ขออนุญาตรีวิวนะคะ วันนี้ก็มาดูตัว อีซูซุ ดีแมกซ์ ตัว SLX ไฟฟ้านะคะ ตัวแคปเตี้ยนะคะ ก็ฟ้าครึ้มเหมือนฝนจะตกเลยวันนี้ แม่ค้าก็ยังไม่หายป่วยเหมือนเดิมนะคะ เสียงก็จะแตกหนุ่มเหมือนเดิม เดี๋ยวเรามาดูสภาพรอบคัน คันนี้ขายพร้อมคอกเลยนะคะ แม็กเดิมๆ อ่า มาดูสภาพด้านหน้านะคะ สีสันยังไม่เก็บนะคะ คันนี้ขอขายตามสภาพไปก่อนนะคะ อ่ะ ดูสภาพด้านหน้านะคะ สีจะมีตรงนี้ หนึ่ง รอยขีดข่วนหน่อยด้านหน้านะคะ แต่สภาพกระจังหน้าโดยรวมก็ไม่มีแตกร้าวนะคะ จะมีรอยสีนะคะ นี่ ไฟด้านหน้าก็จะมีเหลืองนิดหน่อยตามสภาพการใช้งานเดิมนะคะ ก็ตามอายุการใช้งาน สีสันฝากระโปรง อันนี้สีสันสวยงามนะคะ อืม ไม่มีตำหนิอะไร นิดนึงตัวนี้ แล้วก็ กระจกนะคะ สภาพดีไม่มีแตกร้าว ภาษี สิบห้า พฤศจิกายนปีหน้าเลย หกเก้า นะคะ ภาษีเหมือนเพิ่งต่อไปนะคะ อ่า มาดูด้านข้างกันบ้างนะคะ ด้านข้างสีสันด้านข้างถือว่าโอเคนะคะ จะมีรอยตรงนี้รอยขึ้นสีขึ้นนิดนึง นี่รอยขีดนิดนึงนะคะ สภาพแม็กเป็นของแม็กของ อีซูซุ นะคะ ส่วนยางจะเป็นยางมิชลิน ปีเท่าไหร่ ปีสิบห้านะคะ เอ่อ ไม่ใช่ปีสิบห้า ขอบสิบห้านะคะ ส่วนปีจะเป็นปีสิบแปดนะคะ สภาพดอกยางประมาณนี้นะคะ แชททรงแชสซีสวยนะคะ อ่า นี่ ซุ้มลงซุ้มล้อสวยค่ะ มาดูด้านในฝั่งคน นั่งหรือฝั่งผู้โดยสารนะคะ แผงประตูตรงนี้จะได้เป็นหนังนะคะ ว่าสภาพดีนะคะ ด้านใน อ่า เบาะจะเป็นหุ้มหนังนะคะ จะมีฉีกขาดหน่อยตรงฝั่งคน ขับนะคะ ตรงโน้นนะคะ ประมาณนี้ คอนโซลหน้า สภาพดีนะคะ สีไม่ซีด ก็จะมีตัวเครื่องเล่นที่เขาเพิ่มเข้ามานะคะ แอร์เย็นฉ่ำ เกียร์ธรรมดา เกียร์กระปุกนะคะ five speed ห้าเกียร์ พวงมาลงพวงมาลัยก็สภาพดีนะคะ ช่องเก็บของเก็บของตรงนี้ เปิดใช้งานได้ปกติเลยนะคะ ช่องเก็บของข้างหน้า อ่า เพดานเพดานมีร่องรอยเจิมมานิดหน่อยนะคะ โดยรวมสภาพดีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดดูด้านหลังนิดนึง สภาพ ด้านหลังนะคะ เบาะเบอะเบาะเต็มๆเลยนะคะ เป็นเบาะหุ้มหนังไม่มีฉีกขาดนะคะ คันนี้ไม่มีตีตู้ใส่ลำโพงมา พนักพุงพนักพิงก็เป็นหนังเหมือนกันนะคะ ไม่มีฉีกขาดค่ะ โอเค ซอกหลืบ เส้นลายสวยนะคะ น็อต รอยน็อตเดิมๆนะคะ รอยองรอยอาร์ค่ะ อาร์คชัดนะคะ นี่ อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูกันต่อ ด้านหลังเขาจะใส่คอกมานะคะสำหรับใครที่หารถไป ใส่บรรทุกของนะคะ หรือเข้าไร่เข้าสวนหรือว่า ไปขายของนะคะ คันนี้ก็จะตอบโจทย์เลยนะคะ เพราะว่าได้พร้อมคอกเลยนะคะ คอกเลสสวยๆ มาดูกระบะท้ายนะคะ ไฟท้ายสภาพดีไม่มีแตกร้าวนะคะ สีสันด้านหลังก็โอเค ไฟท้ายฝั่งนี้ก็โอเค จะมี ตัวกันชนท้ายมาให้ด้วยนะคะ จะมีสีลอกหน่อยนะคะ ตรงนี้ รถทะเบียนโคราชนะคะ นครราชสีมา ขอดูเสาด้านหลังหน่อย กระดุมกระดุมด้านหลังน็อตด้านหลังเดิมๆนะคะ รอยองค์รอยอาร์ควงกลมคมกริบนะคะ มาดูฝั่งนี้ กระดุมเดิมน็อตเดิมนะคะ วงกลมคมกริบเลย ฝนตกแล้ว อ่ะ ด้านล่างนะคะ เขาก็จะเสริมแบบมาให้พร้อมนะคะ เป็นหกตัวนะคะ พร้อมรับน้ำหนักนะคะ พร้อมขนของนะคะ ยางอะไหล่หนึ่งเส้นค่ะ ด้านล่างประมาณนี้ท่อเดิมๆนะคะ ดูสีสันด้านข้างฝั่งนี้กันบ้างนะคะ อ่า แม็กสวยชัดสีสวยนะคะ สีมีนิดนึงลักยิ้มเล็กๆนะคะ ด้านนงด้านใน นี่แผงประตูก็สวยนะคะ เบาะอย่างที่บอกนะคะ มีตำหนิตรงนี้หนึ่งจุด มาดู เลขไมล์กันหน่อยนะคะ เลขไมล์อยู่ที่สองแสนเจ็ดหมื่นสี่พันกว่ากิโลนะคะ ดูรอยองค์รอยอาร์ค่ะ ตรงนี้ นี่ อาร์เดิมๆนะคะ เช็คกระจกไฟฟ้า คู่หน้า ฝั่งนั้นมีเสียงนิดนึง อ่ะ ขึ้น อ่า ขึ้นลงได้ปกตินะคะ แล้วก็ติดฟิล์มให้เรียบร้อย เดี๋ยวสตาร์ทฟังเสียงเครื่องไปดูห้องเครื่องค่ะ ฝนตกแล้ว อึ๊บ เดี๋ยวมาดูสภาพห้องเครื่องกันนะคะ เครื่องก็จะได้เป็นเครื่อง สองจุดห้า ดี ดี ไอ ค่ะ ได้ระบบเบรก เอ บี เอส นะคะ ด้านหลังห้องเครื่องไม่มีฉีกขาดนะคะ ดูซอกหลืบน็อตนะคะข้าง เส้นลายสวยนะคะ วงกลมคมกริบ น็อตเดิมไม่มีรอยขัดนะคะ หน้าคานวงกลมคมกริบนะคะ แผ่นเพจเรียบกริบเลย หน้าคานสวยนะคะ วงกลมคมกริบติดเลย ฝากระโปรงก็จะได้เดิมๆของอีซูซุนะคะ สายไฟความร้อนอยู่ครบนะคะ อ่า ประมาณนี้นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ หาเข้าไร่เข้าสวนคุ้มๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ ก็ ถ้าสนใจนะคะ แวะมาดูรถได้ที่เต็นท์รถวิเชียรรถดี อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ คันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ